สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกับหมอหญิงผู้จริงใจค่ะ วันนี้หมอมาตรวจโควิดโชว์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนสบายดีกันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้รอแฟนเพจเข้ามาก่อน ตอนนี้หมอตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ากระบวนการตรวจเป็นยังไง แล้วก็หลังจากไลฟ์นี้นะคะ หมอจะมีคลิปนะคะ ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปนะคะ เพื่อที่จะให้ แฟนเพจนะคะ ได้เหมือนกับสำหรับคนที่ไม่เคยตรวจสวอปนะคะ ก็จะได้เห็นว่าอ๋อมีกระบวนการยังไงจะได้เตรียมตัวนะคะ หมอก็มีรายละเอียดให้ฟังเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้แฟนเพจกำลังเข้ามากันแล้ว อ่ะ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนะคะ กดแชร์ได้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะได้นะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่าเนี้ยเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ หลังจากที่หมอได้สวอปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ็บหรือเปล่าทำอะไรยังไงบ้าง แล้วจ่ายตังกี่บาทสำหรับคนที่รอดูอยู่ จ่ายตังกี่บาทนะคะ อ่ะ มาแล้วนะคะ ก็ อ่าย้อนกลับไปนิดนึงนะคะอ่าโดยหลักการแล้วเนี่ยวิธีการหลายคนที่มีประวัติว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยสัมผัสเชื้อนะคะผู้ติดเชื้อโควิดหรือเปล่านะคะถ้าไม่แน่ใจเนี่ยบางทีก็ยังคือแต่ละคนก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะต้องทำตัวยังไง เราจะต้องไปตรวจไหมเราจะต้องกักตัวไหมนะคะซึ่งหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตามที่หมอแจ้งมาหลายๆครั้งก็คือตามมาตรฐานของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะประเทศไทยเราจะแบ่งผู้ที่มีความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงนะคะอันนี้เขาเรียกว่าวงที่หนึ่ง ซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีโอกาสที่จะติดเชื้อสูงนะคะกลุ่มที่สองก็คือวงที่สองก็จะมีการติดมีโอกาสติดเชื้อต่ำนะคะก็คือเป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสผู้ที่สัมผัสอีกทีหนึ่ง กลุ่มที่สองหรือวงที่สองเนี่ยไม่ได้สัมผัสผู้ติดเชื้อโดยตรง นะคะกลุ่มที่หนึ่งวงที่หนึ่งก็คือมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อสูง วงที่สองนะคะก็คือมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อต่ำนะคะ คราวนี้วิธีการปฏิบัตินะคะกรณีที่ผู้รับบริการเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็ดูว่าเอ๊ะเราเป็นคนที่สัมผัสกับคนไข้โดยตรงหรือเปล่าที่มีผล positive โคโรนาไวรัสหรือโควิด ถ้าเรามี การสัมผัสกับผู้ติดเชื้อโดยตรงเช่นคุยกับเขาตรวจเขาโดยที่ไม่ได้ใส่แมสป้องกันนะคะหรือจะใส่ก็แล้วแต่แต่อันนี้ถือว่าถ้าสัมผัสเป็นวงที่หนึ่งนะคะ วงที่หนึ่งวิธีการปฏิบัติก็คือหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเป็นวงที่หนึ่งก็ให้ไปตรวจสวอปเลยนะคะแล้วก็กักตัวเองนะคะกักตัวนะคะสิบสี่วันนับจากวันที่สัมผัส ผู้ติดเชื้อ แล้วพอครบ สิบสี่ วันนะคะ ให้ตรวจซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้คือสำหรับวงที่หนึ่งที่สัมผัสผู้ติดเชื้อโดยตรงนะคะ คราวนี้วงที่สองที่มีความเสี่ยงต่ำไม่ได้สัมผัสผู้ติดเชื้อโดยตรงนะคะ แต่ว่าไปสัมผัสกับคนที่สัมผัสผู้ติดเชื้ออีกทีหนึ่ง อันนี้เขาเรียกวงที่สอง วงที่สองมีวิธีการปฏิบัติตัวยังไงนะคะ อย่างตัวหมอเองถือว่าเป็นวงที่สองนะคะ วงที่สองก็คือหมอไม่ได้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อโดยตรงนะคะ แต่ว่าหมอมีการพูดคุยกับผู้ที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือวงที่สอง นะคะ ทีนี้วงที่สองเนี่ย อ่า เอาใหม่นะสำหรับคนที่สงสัยว่าตัวเองเป็นวงที่หนึ่งหรือวงที่สอง วงที่หนึ่งคือถามเลยว่าเราได้สัมผัสผู้ติดเชื้อปะ ถ้าเราไม่ได้สัมผัสผู้ติดเชื้อ แล้วเราก็ถามต่อว่าเราได้สัมผัสกับคนที่ไปสัมผัสผู้ติดเชื้อไหม ถ้าตอบว่าใช่เราเป็นวงที่สอง ซึ่งวงที่สองและอื่นๆที่เหลือเนี่ยเขาเรียกว่าความเสี่ยงต่ำ วิธีการก็คือว่าใช้ชีวิตปกตินะคะ แล้วก็เฝ้าระวังตัวเองไม่ให้ไปอยู่ในที่ที่มีที่ชุมชนนะคะ เป็นเวลาประมาณ สิบสี่ วันนะคะ แล้วก็สังเกตอาการกรณีที่มีอาการมีไข้ มีอาการผิดปกติของทางเดินหายใจ ก็รีบไปตรวจสวอปที่โรงพยาบาล หมายความว่าณวันที่เราบอกว่าเราเป็นกลุ่มที่สองเนี่ย เรายังไม่ต้องไปตรวจนะคะ เรายังไม่ต้องไปตรวจ แต่มันมีแต่ แต่อย่างหมอเองหมอไม่จำเป็นต้องไปตรวจ แต่เพื่อสร้างความมั่นใจนะคะ แล้วก็ความสบายใจให้กับผู้รับบริการนะคะ ที่หมอดูแลอยู่ทุกท่านนะคะ อ่ะเพื่อสร้างความมั่นใจหมอก็มาตรวจค่ะอ่ะนะคะ มาตรวจ ซึ่งวันนี้หมอตรวจเรียบร้อยแล้วให้ดูก่อน หลายคนจะสงสัย อันนี้จะบอกว่าจ่ายตังค์ ทีนี้หลายคนจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วถ้าตรวจต้องจ่ายตังค์ไหมนะคะ ตอนแรกหมอก็สงสัยเหมือนกัน ตอนแรกวิธีการตรวจเนี่ย วันนี้หมอมาตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ วิธีการตรวจ ตอนแรกหมอคิดว่าจะเป็น drive thru ปรากฏว่า drive thru ตอนนี้ในจังหวัดเชียงใหม่ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่า drive thru เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า อ่า การซักประวัติมันจะไม่ค่อยละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยกในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดเนี่ยเขาได้ยกเลิก drive thru นะคะ อันนี้จากบุคลากรทางการแพทย์ที่แจ้งมานะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ไม่มี drive thru แล้วนะคะ หมอก็ได้เข้าไปตรวจนะคะ ทีนี้พอเข้าไปตรวจเสร็จปุ๊บ เจ็บไหม หมอสวอปมาเรียบร้อยแล้วนะ ต้องบอกว่าไม่ได้เจ็บมากอ่ะ ก็คือเขาจะตรวจสวอปที่ที่คอนะคะ ที่คอนี่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ แล้วก็มาที่รูจมูกนะคะ เขาก็จะถามว่ารูจมูกข้างไหนดี เขาก็ข้างไหนก็ได้ เราไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ ก็ ก็แยงจมูกเข้าไป ไม่มีน้ำตาไหลนะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลยสำหรับหมอคือเฉยๆ ก็นิดหน่อย ก็รู้สึกนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ออกมานะคะ ออกมาเจอคุณหมอ ก็บังเอิญไปเจอคุณหมออายุรกรรมเหมือนกันเลยค่ะ ก็เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันมานะคะ ก็ ก็ได้มีการถามประวัติว่าเราได้เป็นผู้ที่สัมผัส ผู้มีเชื้อหรือเปล่า ซึ่งก็ตอบไปว่าไม่ได้สัมผัสนะคะ เพราะว่าวันนั้นก็ไม่ได้ออกตรวจนะคะ เสร็จแล้ว ก็มาที่ชำระเงิน ก็มาที่ชำระเงิน ทีนี้การตรวจสวอบนะคะ อันนี้คืออาจจะไม่ใช่สำหรับเอาเป็นว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่หมอไปแล้วกันนะคะ ก็คือแนวทางของโรงพยาบาลเอกชนที่หมอไปก็คือ กรณีที่เราเป็นผู้สัมผัสวงที่หนึ่ง ก็คือสัมผัสผู้ติดเชื้อวงที่หนึ่งเนี่ย อันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์ จะจ่ายแค่หกร้อยบาทมั้งคะค่าค่าคุณหมอ ค่าแพทย์ แต่ค่าตรวจเนี่ยทางสปสชออกให้ก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ แต่กรณีที่เราไม่ได้สัมผัสผู้ติดเชื้อนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าความเสี่ยงต่ำแต่อยากตรวจเอง <laughs> อยากตรวจเอง อันนี้ก็ต้องจ่ายตังค์เองนะคะ ซึ่งหมอก็
โชว์เลยค่ะ
ได้จ่ายตังค์เองเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาท นะคะ ก็หมอก็ไม่ได้สัมผัสผู้ติดเชื้อ นะคะ มีอะไรเอ่ย
เน็ตหลุด
เน็ตหลุด อ่าไม่เป็นไร งั้นก็จบไปแล้วใช่ไหมคะหรือยังไง
ยังค่ะต่อได้อีก
คุณพานุพงศ์สวัสดีค่ะ